นะมาใส่บาตรร่วมกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เอาตรงนี้บ่แม่แม่บอกมุมนี้ได้ยี่บ่
ฮะ
ได้บ่มุมนะ
มุมนี้ได้อยู่บ่
ได้ได้
โอ้ต้องต้องถามมุมคุณบ่ โอ้
<laughs>
ต้องมีต้องมีแบบมุมใส่บาตร
อ้าว มุมใส่บาท
จะขึ้นไปทั้งถนนทักไหล อยู่ข้างล่างพี่แกได้ดอกค่ะ โอ้เดี๋ยวก็รถสิเอาไปกินดอกเจ้าค่ะ ไม่ใช่อันนี้
โอ้ ย อ่ะ
นี่อะไรฮะ
นะ
ใส่ทั้งลูกเลยเหรอ
แตงโม ให้เพื่อนหิ้วไป
ไอ้ป้านิวไป
อ๋อใส่บาตร
เจ้าอีกแล้วนะเจ้าอีกแล้วนะยาชีนะ
เออแต่เพิ่นมาไม่ได้ไม่ได้เสื้อนักหรอก
ได้มาไปก่อนเลยเออ
ได้บุญหนักเลย
นะ
อ่า
อ้าว
โอ้มามาอยู่ครับพระอาจารย์ แต่บ่ได้ซื้อ
วันนี้ได้บุญหนักเลย
บุญหนักเลย กัน กับคู่กับคู่บากับคู่บานุ่มอยู่
มามาเป็นนางแบบหน่อยนะ
นั่งแบบหยัง
ไปไปไปเป็นนางแบบ
ฮะ ถ้ากันเฮ็ดเหรอ
บอกคุณแม่คุณแม่
โอ้ คุณบอก
มาแม่
มาเป็นภาษา
มาเร็วๆ
มาเป็นภาษา
เออมามามาเป็นนางแบบหน่อยนะ
<laughs> ดูไปดูมามันก็ เป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ
มันเป็นเอกลักษณ์ของอะไร
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันที่หินไอ้ที่ปูนมัน slope เข้าหากันนี่แหละ
เนาะ
มันไม่เหมือนที่อื่นไง
มันเป็นเอกลักษณ์ของวัดหลวงนี่แหละ
เออเป็นแบบ จุด พิเศษเลยนะเนี่ย
เป็นลงมาแล้วก็นี่
เออ
น้ำมันมาอันนี้พร้อมบัดนี้
เขาเรียกว่าอะไรฝายเหรอ
ผาย
ฝายชะลอน้ำ
ผายสโลน้ำ
อืม
ตรงนั้นก็ตรงนั้นก็ผายสโลน้ำ
มันวิ่งเข้าหากัน นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
พอดีเป็นเออ
เออ
นางแบบ
นั่งแบบ
นางแบบมาแล้ว
เออ
นั่นละเออ
นางแบบกิตติมศักดิ์โดยแม่พระ
เออ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เนี่ยคุณยายมาใส่บาตรทุกวันนะฮะ ทำไมไม่เอาผ้าห่มใหม่มาด้วย <laughs> เออเมื่อวานคุณยายก็ได้ผ้าห่ม
เห็นอยู่เห็นในคลิปอยู่ เออมันไม่ออกได้ได้ผ้าห่มก็ไม่ออกไปวัด
เออ
ฮะย่างย่าง
<laughs>
เพิ่นว่าอยู่ต่อได้แม่ เพิ่นว่าอยู่ต่อได้
อยู่ต่อ
นะครับผม
นาน
เพิ่นว่าไม่ออกอยู่นี่ใจดีว่าซั่น
<laughs> อ่ะสรุปว่า
ต่อ
จะบวชต่อเหรอ
ต่อ
อ๋อ
ต่ออนุโมทนาบุญยังว่าได้อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นอยู่นี่
อ๋อ
แม่ แม่พระบอกว่า พระอยู่ต่อ
อืม
พระนุอยู่ต่อนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันกับพระนุนะครับ
โอ้นะเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้ม
ภาษานี่จะอยู่ไสแต่ภาษา
ภาษาน้ำตาตกเมื่อกี้เมื่อวานนี่น้ำตาตก
ใจนะฮะ อืม
เล่าให้ย่าฟังเมื่อเช้าก็น้ำตาตกแต่ว่าอันลูกชายว่าแม่อันเขาสิอยู่โตไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าอัน
จนกว่าสิเบิดบุญพระเรือง
เจ้า นั่นล่ะเพิ่นว่าอัน
อืม
ก็ห่วงเจ้าบ่อยากให้เจ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาผู้เดียว
อืม
มีมาคู่มือก็ได้ดอกเพิ่นว่า
อืม
ไม่ต้องมาทุกวันก็ได้
ขึ้นมาคู่มือก็ได้ดอกก็เป็นห่วงเจ้า
ครับ
มาตีห้าตีสี่ตีห้าหรือภาษามาตีสี่มา
ตีสี่ก็ต้องตื่นแล้วเนาะ
อ่า
บัดนี้ก็ให้ภาษาที่จริงอ่ะให้ภาษาถ่ายคลิปแบบเพิ่นก็ได้เด้
อืม
เพราะว่าของพานุเขายังมีพวก อันเขาเรียกว่าอะไรนะของพานุยังมีพวกค่างวดรถไง
ภาษาแหละค่ะ
ให้ภาษา
แต่ว่าเพิ่นว่ามื้อนี้น่ะเปิดเปิดสร้างรายได้ได้แล้วมื้อนี้ล่ะป้าเฮือพาหนูเอ็ด
ถ่าย คลิป
โทรศัพท์มาอยู่นำภาษาโทรศัพท์พาหนู
อืม อ๋อ
แล้วก็เปิดสร้างรายได้
เอาไปรอดไป พอได้หลายรูปแล้วไปรอดไปรอด
ยัง
เออ เออไปรอดไปรอดไปรอดไปได้หลายรูปแล้ว
<laughs>
นางนางแบบกิตติมศักดิ์แม่แม่พระ
เออมีแม่พระเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ให้คลิปนี้
แม่พระ โอ้แม่พระ
<laughs> แม่พระของแท้
เออแม่พระของแท้
ของแท้แล้ว
เออ แม่พระนุ
นะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ น่าปลาบปลื้มใจนะพระนุจะบวชต่อนะคุณผู้ชมนะครับ
ไปต่อเพิ่น
อ่าตอนนี้ช่อง YouTube ก็จะม
ทุกวันแล้วก็ไปต่อี
นะฮะ ภาษานะฮะถ่ายคลิปให้นะ
ภาษาก็เราว่าเรายากยางงดรถยางงดรถ
วันละสองคลิปสามคลิปประมาณนี้นะครับ โดย โดยประมาณไม่เยอะนะ ไปดูคลิปให้ช่อง นะภาษานะครับ ลุงเสือภาษาชาแนลแล้วก็ช่อง
นิมนต์
นะบ่าวนุ
ซอยเหลือซอยอะไร
นะครับ ให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะจะได้มีรายได้นะครับ
ใจเพิ่น อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่น
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สิ่งทุกอย่างตรงนี้ทางออกอะ
คลิปน้ำตุกคอยนะ มาถ่ายคลิปมาเฮ็ด น้ำตุกคอยนะ
อืม
ให้เรามาถ่ายคลิปให้เราเดินมารับ
แมน
มาลาบน้ำมาถ่ายคลิปน้ำ
ได้ได้
ก็มื้อนี้ก็มีต้องมือ
แล้วก็ดีใจ
อืม
มาลำน้ำกันนี่ละ
แล้วก็ดีใจอัน ที่ลูกเราได้บวช
ครับ
โอเคครับผมเบิ่งบรรยากาศง่ายๆ ไป
เพิ่งจะได้หก
ยุทธไหนบ้านหวานเจ้า
เพิ่งจะได้หกนาที
ไปทางนี้เหรอ
เดี๋ยวบอกว่าเพิ่งได้หกนาที
เอาเอาเอาผมให้ผมให้โอกาสเจ้าแล้ว
อย่าเพิ่ง ส้มส้มส้มตะวันออกเนี่ยหกนาที
อ่า ชมความสวยงามของรามมะเท้า
ของพี่เสือ นานๆดีไงของผมแบบแทบทุกวันไง
อ่า <laughs>
เอาเมื่อละ
เอฟซีได้ดูมุมนี้แทบทุกวันอ่ะ
เออเลย อันก็ก็บ่ได้เบิ่งได้เมื่อวานนี่มื้อนี้ก็ก็ได้เบิ่งแหละ ความสวยงามมาก เงียบอยู่
อ้าวนี่หญ้านี้มันมีประโยชน์นะเนี่ย สมุนไพรนะเนี่ย เนี่ย
เออกะแม่นอันอันเพิ่นเลยว่า
สาบเสือ
สาวเสือ
นี่เหรอเออใช่ใช่นึกเออนึกชื่อออกแล้วนี่นะ
บ้านก็ค่อยว่าเอิ้นยา
ต้นสาบเสือนี่
ฝรั่ง ไปฝรั่ง
ฝรั่งไปฝรั่ง
เป็นประโยชน์มากเลยสมุนไพรไทยนะเนี่ย
เวลาเราอัน
ใบมันเอาไปขย้ำให้
พยายามให้เลือดหยุด
ละเอียดละเอียดแล้วก็
ห้ามเลือด
สมานแผล
อ
หยุดเลือดห้ามเลือดห้ามเลือด
ืม
ห้ามันเอาไปต้ม
เออรากเอาไปต้ม
ต้นสาบเสือ
ต้มแกอย่างหักอ่ะ
แต่ว่า ฮะ
รากต้มแกอะไร
อ่านะฮะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
เขาบอกว่าเพอโควิด แม่ตอนนั้นนะโควิด
อย่าลืมติดตามให้กำลังใจชมคลิปย้อนหลังนะครับ
ปะ
สวัสดีครับ